สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ วันนี้จะเอาน้ำยาของกระฉ่อนนะครับ กลิ่นทับทิมกรอบมาให้ดูกันนะครับ โอเค เริ่มจาก close up ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขวดนี้เป็นขวด 30 ml นะครับ ก็ดูแพ็กเกจโดยรอบกันก่อนแล้วกันนะครับ หมุนให้ดูโดยรอบก่อนนะ โอเค ด้านนี้ก็จะบอก nic level นะครับ nic 3 nic 6 nic 9 nic 12 ด้วย โอ้โห แล้วก็บอกว่าเป็นขวด 30 ml นะ ตรงนี้จะเขียนว่าDaddy Vape นะครับ แล้วก็อันนี้คือ What Duck Group นะ แล้วก็จะเป็นแบบ ornament นะครับ ลายไทยนะ ด้านล่างเนี่ยจะสีเข้มนะ ด้านบนจะเฟดขาวขึ้นมานะครับ ด้านบนตรงกลางก็จะบอกแบรนด์นะครับ ก็คือกระฉ่อน แล้วก็ไทยดีเซิร์ตนะ นี่ถามลูกชายมาแล้ว <laughs> แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแบบเหมือนพวกจิตรกรรมฝาผนังนะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นรูปนะครับ ทับทิมกรอบนะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ด้านล่างสุดเขียนว่า traditional นะครับ อันนี้ก็จะบอกคำเตือนนะ warning นะครับ แล้วก็ product by Facebook นะครับ กลุ่มอะไรไม่รู้นะ What the Group นะครับ PG 30 VG 70นะครับ Made in Thailand ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเนี่ย ลองสแกนจากตรงนี้ดูนะครับ QR code ตรงนี้นะ โอเค ตามนี้นะครับ มาลองแตะดมแตะชิมกันหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับกลิ่นนี้นะอึ๊บเฮ้ย เพิ่งเปิดนะ แต่เสียงอาจจะไม่เข้านะครับ อาจจะมือปิดไว้มิดเลยนะ ลองแตะดมแตะชิมหน่อยครับ โอ้โห โอ้เสียงรถเข้าเต็มๆ กลิ่นคล้ายๆทับทิมกรอบจริงๆครับ กลิ่นเหมือนมากอ่ะ โอ้โห อร่อยครับ เหมือนมีแบบอบควันเทียน คละคลุ้งคละคลุ้งอยู่ในปากครับ หวานเป็นกลิ่นขนมไทยแบบชัดเจนมากนะครับ โอ้ใครที่เป็นสายขนมไทยนี่ผมว่าไม่ควรพลาดนะครับ กับกลิ่นนี้นะ ของกระฉ่อนนะครับ โอเค วันนี้จะใช้กับนี่ครับอะตอม Baby Nipple นะครับ ค่ายเดียวกับ Baby นั่นแหละ TJT ไหม The Juice Traveler อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมจำชื่อไม่ชัวร์นะ เอาเป็นว่า Cancel 26 เกจแกน 2.5 4 รอบครึ่งครับ แล้วก็ Space Coil นะครับ สเปซแบบนิดมากนะครับ <laughs> เนื่องจาก มันเป็นต้องพันแบบเต็มรอบนะครับไม่ได้พันแบบ แล้วก็พื้นที่แบบไม่เยอะนะครับแล้วรูลมก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ไม่เคยได้ทำคลิปอะตอมตัวนี้สักทีนะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะลองดูนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนชอบหรือเปล่าอะตอมโบราณแบบนี้นะ อ่ะ ขอพรามหน่อยนะครับ พรามด้วยไฟ เดี๋ยวเลื่อนหาก่อน5 วัตต์ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะไฟ5 วัตต์นะครับกระปิดกระปรอยมากนะครับ กลิ่นเริ่มมา ได้ยังไงก็ไม่รู้ดิ ขอลอง10 วัตต์ครับตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะครับกับช่องที่แบบใจร้อน ใจร้อนแต่คลิปพี่นี่คือนานเหลือเกินนะ สีน้ำยาแบบผมว่าออกแบบแดงๆนิดๆนะ เฮ้ยหอมมากครับ โอ้โห แต่กลิ่นนะคือเอาจริงนะ คือผมว่าตอนนี้จากที่ดมตอนนี้คือใกล้เคียงกับอาลัวแล้วก็ขนมชั้นของกระฉ่อนเขาเองเหมือนกันนะครับสำหรับผมนะ อีกหน่อยครับ พรามอีกนิดนะ10 วัตต์นะครับ คือ ผมว่าถ้าคุณเคยลอง อาลัวกับขนมชั้นนะแล้วคุณมาลองกลิ่นนี้นะคุณอาจจะแบบ เฮ้ยมัน <laughs> คือคุณรู้แน่นอนว่าน้ำยาเจ้าเดียวกันแต่แบบมันต่างกันนิดนึงอ่ะ ด้วยความที่เป็นขนมไทยแหละเนาะคุณคือนึกถึงกลิ่นจริงๆของ3สิ่งนี้สิครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ หรือเปล่า แต่ใกล้เคียงกันมากครับ กลิ่นหอมมากครับ ผมขอลองไฟที่จะใช้เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าใช้ไฟแค่ไหน นี่เดือดไหมเดือดไหม ไฟ20กว่าวัตต์เองนะเดือดขนาดนี้เนี่ย กดปล่อยกดปล่อยนะครับ เนื่องจากแบบดูดิโคตรเยิ้มอ่ะ โอ้โห ห้องผมนี่หอมมากครับตอนนี้นะ โอเค นี่ สนุกสนุก <laughs> สนุกไงสนุกไง ขอหยดเพิ่มหน่อยนะแล้วกันนะครับ <laughs> เพลินไปนิดวะเนี่ย คือโอเคจะได้ลองนะครับ โอ้โหเดี๋ยว ต้อง ชโลมน้ำยาที่ผมขอชโลมที่ top cap แล้วกันนะครับ อ่ะลวกๆนะครับ คร่าวๆ ใช้คำว่าลวกๆมันดูไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ เกือบจะเยิ้มแหละจะบอก โอเคแน่นนะ แน่นปาก โอเคครับช่วงเวลาแห่งการรอคอย อ่ะเดี๋ยว ก่อนจะชิมให้ดูไฟกันดีกว่าไหมอ่ะใช้ไฟเท่านี้นะครับให้ดูก่อน เพลินครับ พูดถึงความหวานก่อนนะ ผมว่าหวานแบบในระดับหนึ่งแหละ ไม่แน่ใจแล้วสิว่าเท่ากับอลัวหรือว่า กับขนมชั้นหรือเปล่านะครับตอนนี้นะ เนื่องจากใช้2ขวดนั้นมาพักใหญ่ๆละ นานละ แล้วก็ใช้ตอนนี้ใช้กรีนนะครับของ Baker Wave อยู่นะนิก8มาเจอนิก6ของกระฉ่อนเนี่ยผมว่า อิ่มนะไม่ได้กระแทกนะครับไม่ได้กระแทก แล้วก็อิ่ม นิกเต็มนะ ส่วนความหวานเนี่ย ผมตีคร่าวๆผมว่าน่าจะพอกับอลัวแล้วก็ขนมชั้นนะ น่าจะหวานน้อยกว่า2ตัวนั้นหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองอีกที เดี๋ยวให้ดู setup นิดนึงนะครับ นี่Baby Nipple นะ18มิลแล้วก็รูลมรูเดียว จำขนาดรูลมไม่ได้ด้วยดิว่าขนาดรูลมเขาเท่าไหร่นะ อ่ะประมาณนี้นะใช้กับ drip tip ของ Dashboard นะครับ แกน4มิลนะครับ สังเกตไหมครับ drip tip ของ Dashboard นี่จริงๆตัวเล็กมากนะแต่เมื่อเทียบกับอะตอม Baby Nipple เนี่ยผมว่า มันสูงไปเลยนะ <laughs> เมื่อเจอกับอะตอมตัวนี้เข้าไปนะ ดังนั้นคือ spit back สำหรับผมเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ ก็ผมว่าความหวานก็น่าจะพอกับ ขนมชั้นนะครับเผลอๆจะน้อยกว่าขนมชั้นนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์นะ จำไม่ได้นะครับไม่เนื่องจากแบบทิ้งไว้นานนะครับกว่าจะได้ทำคลิปนะ ลูกชายปิดเทอมครับก็อยากจะ <laughs> ใช้เวลากับลูกชายนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะ อ่ะ ต่อดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงนะ อึ๊บ ด้านนี้ดีกว่า เพลินนะ โอ้ ผมว่าใครชอบขนมไทยเนี่ย แบรนด์นี้นี่น่าสนใจมากนะครับ มีตั้งแต่อาลัวขนมชั้นจนทับทิมกรอบนะ ไม่รู้จริงๆว่าป๋าจัสลุงจัสเนี่ยคิดอะไรอยู่นะครับตอนแบบ จะทำกลิ่นพวกนี้ออกมานะ ซึ่งผมว่ามัน คือถ้าวันใดวันหนึ่งนะ อุปกรณ์เวฟถูกกฎหมายเนี่ยผมว่า ของเขานี่จะเป็นแบบ เหมือนน้ำยาโอท็อปอะ <laughs> คือน้ำยาที่แบบ มันของไทยจริงๆแหละครับ มันกลิ่นแบบไทยจ๋าเลย แต่ว่า คือถ้าท่านใดที่ชอบน้ำยาที่แบบไม่หวานเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะ ผมว่าจะถูกจริตกับท่านที่ชอบน้ำยาหวานๆหน่อยนะครับ ส่วนผมมาทดสอบอย่างเดียวนะ ต่อครับ โอ้โห ว่ากันในเรื่องของกลิ่นเนี่ย <laughs> มันโอเคมากๆนะครับ โอเคดี คือ เป็นขนมไทยจ๋าจริงๆ คือคุณชิมคุณดมคุณเวฟยังไงก็ขนมไทยแน่ๆนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ เนื่องจากปกติหัวกลิ่นที่เรารู้จักก็จะเป็นแบบ วานิลา สตรอเบอรี่ tobacco mint เมนทอนอะไรก็ว่ากันไปนะแอปเปิล อะไรก็ว่ากันไป แต่อันเนี้ยแบบเฮ้ยมันมายังไง <laughs> งงๆนะครับว่าแบบ ในการจะ create กลิ่นอะไรแบบนี้ออกมาเนี่ยมัน ทำได้ยังไงนะก็น่าสนใจนะครับ ไม่รู้ว่าต้องยัดไปกี่หัวกลิ่นนะครับ ถึงจะได้ขนาดนี้นะ ถึงจะแบบออกมาเป็นแบบทับทิมกรอบแบบนี้นะครับ ส่วนสีน้ำยาเนี่ยคือถามว่า ความต่างของน้ำยา3ตัวนี้มีไหม ผมบอกเลยว่ามีแน่นอน คุณดูง่ายๆจากหัวกลิ่นนะครับ จากสีน้ำยาของแต่ละคลิปนะครับ คือสีน้ำยาออกมาไม่เหมือนกันเลย ดูจากสีก็รู้นะว่า แบบเฮ้ยนี่เขาไม่ได้ทำ คือมันไม่ใช่น้ำยากลิ่นเดียวกันแน่ แต่แบบ ในการจะทำให้แยกออกมาเป็น3แบบ3กลิ่นชัดเจนแล้วว่าอัลลัวขนมชั้นแล้วก็ทับทิมกรอบ ซึ่ง ทั้ง3อย่างเนี้ยผมคิดว่าขนมพวกนี้ก็ ส่วนผสมอ่ะน่าจะ คงต้องไปดูส่วนผสมในการทำขนมพวกนี้นะครับ ส่วนผมอ่ะลองแล้วมันก็ทับทิมกรอบนั่นแหละแต่ว่า โดยรวมแล้วมันก็ใกล้เคียงกับทั้งอลัวแล้วก็ทั้งขนมชั้นด้วยอ่ะ ไม่รู้นะคือใครลองขนมพวกนี้คือผมว่าสมมุติคุณลองกินใช่ไหมโดย texture โดยสัมผัสเนี่ย กับโดยรสชาติอ่ะแน่นอนกับรูปทรงทั้งหลายแหละคุณรู้ว่าเป็นขนมนั้นๆแต่ว่าเมื่อมันมาแต่กลิ่นเนี่ย มาเฉพาะกลิ่นเนี่ย ในการจะทำให้แบบ มันเป็นกลิ่นของขนมแต่ละชนิดอย่างเนี้ย ผมว่ามันยากเหมือนกันนะ ซึ่งถามว่า ทำออกมาได้โอเคหรือเปล่าสำหรับผมโอเคมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสำลีดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อึ๊บ เปิดกันสดๆโหยร้อนแน่เลยเดี๋ยวนะครับ ร้อนจริงด้วยเดี๋ยวเอาแขนเสื้อมาดึงแล้วกัน ข้อดีของการใส่แขนยาวครับ โอ้ย ไม่เป็นไรอ่ะลองดูครับ นี่นะครับ จนสำลีขาวนะแต่แบบยังไม่เกลี้ยงหมดนะครับ ลวดก็จะประมาณนี้นะ ผมว่าเลี่ยงยากแหละด้วยน้ำยาแบบคือขนมไทยเป็นขนมหวานใช่ไหมครับ เป็นของหวานแบบหวานแบบจัดๆเลยแหละเมื่อเทียบกับขนมอย่างอื่น ดังนั้นในการทำน้ำยาออกมาผมว่าทางแบรนด์ก็น่าจะ รักษา character ของการเป็นขนมหวานไว้อะนะก็มันก็ต้องหวานนะใช่ปะ ขนมไทยอะส่วนผม หยิบ หยดแล้วก็เดี๋ยวชิมต่อดีกว่าครับ จริงๆโดยปกตินะ ในการหยดอะตอมตัวนี้ผมจะหยดผ่านดึงดริปทิปออกนะครับ เดี๋ยวทำแบบนั้นก็ได้อึ๊บ ไม่แต่ว่า ปิดให้แน่นให้ดูก่อนนะ คือ ถ้าทำแบบนั้นอะ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันครับไม่ใช่อะไร โอเค ทีนี้ก็ลองต่ออีกหน่อยครับ เผื่อนึกอะไรได้นะไม่ได้ทำคลิปนาน อร่อยและเพลิน <laughs> โอ้โห ชื่นใจจริงๆครับ เหมือนแบบ ถ้าคุณเวฟหลังอาหารนะ โอ้แล้วคุณชอบกินขนมนะแล้วคุณเวฟหลังอาหารนะ มันเพลินนะคือถ้าสมมุติคุณไม่มีเวลาแบบ กินข้าวเสร็จแล้วต้องรีบไปทำงานต่อ เวฟเลย ก็อาจจะได้แบบ ชดเชยไปกันนะครับเหมือนผมคุยกับเพื่อนต่างชาติเงี้ยเพื่อนต่างชาติก็แบบ ช่วงนี้ ลดน้ำหนัก ก็กินข้าวเสร็จก็จะเวฟแทนเวฟด้วยแบบ น้ำยาที่แบบหวานๆนี่แหละ ก็ไอเดียดีนะ ผมว่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะ คือคุณจะไม่ต้องแบบเสีย คุณจะไม่ต้องกลัวว่าน้ำหนักคุณจะขึ้นอ่ะ แล้วก็คุณก็อร่อยด้วยอ่ะผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งนะครับ เป็นขนมจริงๆแล้วก็ทับทิมกรอบจริงๆอีกทีครับ ไปแล้วครับ ท่านใดสนใจก็ผมว่าลองกับ QR code ตอนต้นคลิปนะครับผมว่าน่าจะได้นะ คลิปที่แล้วผมลองละลองพอสในจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ลองใช้มือถือสแกนมันก็ไปได้นะครับมันก็เข้าไปที่กลุ่มได้นะครับ โอเค สำหรับผมคลิปนี้ไปแล้วครับ เราไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ